พยายามตกเป็นเหยื่อของขบวนการคอลเซ็นเตอร์ครับ จนรู้วิธีว่าทำไม ขบวนการคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจึงสามารถควบคุมและก็สั่งให้แอปธนาคารเนี่ยทำธุรกรรมทางการเงินของผู้เสียหายได้
ลงแอปพลิเคชันตามนี้เพื่อตรวจสอบ transaction ของเรา 1 2 3 4ไอ้ accessibility service เนี่ยมันถ้าเกิดเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน store มันไม่มีทางผ่านขึ้นไปได้ครับ
อืม
เพราะว่า Google มันไอตัว service เนี้ยมันสำหรับคนพิการ ใช้สำหรับการ เข้าถึงแอปอื่นๆ ที่ OS นะครับ เข้าถึงแอปนั้น แล้วก็แบบไปอ่าน title ไปอ่าน text box ของธนาคารกำลังอยู่ช่องเติมเงินนะกำลังอยู่ช่องจ่ายเงินกำลังอยู่ช่อง OTP อะไรเงี้ยครับ
อืม
มันเอาไว้ใช้อ่านข้ามแอป แต่ โจรใช้วิธีการนี้ก็คือ ใช้ช่องว่างไม่ได้ช่องว่างอ่ะใช้ตัว accessibility เนี่ยหลอกให้คนลงแอป แล้วเสร็จแล้วก็ take control เครื่อง หลังจากที่ลงแอปแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่โจรฉลาดถือว่าฉลาดก็คือ บังคับให้ restart เครื่องมือถือ
โอ้
เพื่อ take control 100%
ฮะ
ครับ ก็ถ้า restart มือถือแล้วเขาก็ถ้าเกิดหลังจาก restart แล้วเขาก็ take control ได้100%เพราะว่าเขาก็สั่งแบบจอดำได้ แล้วอย่างอื่นก็ทำได้หมดเลย ผมเรียกว่าเป็น TeamViewer ของมือถือแล้วกัน
โอ้รูปแบบคล้ายๆกันอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ แล้วแอปที่เขาส่งมาให้เราโหลดนี่คือเป็นลิงก์เข้ามาเหรอครับ
เป็นลิงก์ .apk เข้ามาครับ
ฮะ
มันคือซอฟเวลาที่เราลงปกติเราติดตั้งโปรแกรมบน Android เนี่ย เราติดเราก็โหลด ถ้าเกิดคนทั่วไปแบบมีความรู้นิดนึงเราก็โหลดใน Play Store ถูกไหมครับ
ครับ
เวลาโจรจะทำงานเนี่ยเขาก็จะหลอกให้ กดลิงก์เวลากดลิงก์เสร็จแล้วมันก็จะดาวน์โหลดไฟล์มาในเครื่อง ไฟล์นั้นน่ะมันก็จะเหมือนไฟล์
อืม
install ของ Windows ครับ แต่มันก็เปลี่ยนเป็นของ Android เอง APK ที่ว่านั่นคือ
อืม
ของ Android ไว้สำหรับ install โปรแกรมบน Android โดยที่ไม่ต้องผ่าน Store
อืม
ใน Developer เวลาที่จะ test โปรแกรมอะผมทำโปรแกรมมาเสร็จเนี่ย ผมยังไม่เอาขึ้น Store ผมสามารถส่ง APK เนี่ย ให้เพื่อนหรือให้ทีม test ก่อนได้
ครับ
แล้วก็ตัวตอนที่เปิดแอปครั้งแรกเนี่ย เขาจะให้เรากดเพื่อเป็นการ grant สิทธิ์เพื่อเข้าถึงทุกสิทธิ์ที่เขาต้องการครับ
อืม
ส่วนสาเหตุที่ผู้ก่อเหตุรู้รหัสพิน เพราะว่าผู้ก่อเหตุลวงให้ผู้เสียหายนั้นปิดและเปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นก็บันทึกหน้าจอเอาไว้ค่ะ ขณะที่ผู้เสียหายกำลังกดรหัสเข้าเครื่อง
สิ่งที่แฮกเกอร์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำเนี่ยก็คือมันไปเขียนหน้ากาก ครอบไอตัว หน้าฟังก์ชันนี้ไว้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นก็คือเหมือนกับ แต่แทนที่คุณเปิดหน้า setting หน้าจอนะครับคุณจะต้องคุณจะเห็นว่ามันมีเปิด Service Accessibility Service ให้ ซึ่งโดยปกตินะคนทั่วไปจะไม่กดยกเว้นจะเป็นในส่วนของคนที่คนพิการไอ้พวกนี้มันก็เขียนหน้ากากครอบ นะครับเขียนหน้ากากครอบก็คือเหมือนกับเอาอะไรมาซ้อนแล้วพอคุณกดโอเคไปปุ๊บเนี่ยมันก็คือเปิดให้ฟังก์ชันนี้ทำงาน นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับสามารถที่จะ control มือถือคุณทั้งหมดก็คือคุณอ่านอีเมลอะไร นะครับหรือว่าคุณเขียน password อะไรหรือคุณ record password อะไรพวกนี้เนี่ยมันทำแทนคุณให้หมดก็คือ ดักดูดักทำ
ก็บอกว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะฮะคือให้ข้อมูลสอดคล้องกันว่าวิธีการป้องกันคือว่าไม่โหลดแอปครับที่อยู่นอก App Store แล้วก็ Play Store